เราตัดสดกลับไปที่สายไหมเลยค่ะเจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุตำรวจคลั่งกันอีกรอบท่ามกลางเสียงปืนที่ดังรัวขึ้นอีกชุดหนึ่งแล้วนะคะพี่หนุ่มอนุวัฒน์รายงานสดเข้ามาค่ะเชิญค่ะ
ล่าสุด 11:52 น.นะครับตำรวจเปิดปฏิบัติการนะครับบุกเข้าไปในบ้านของสารวัตรผู้ก่อเหตุนะครับมีการยิงตอบโต้กันเป็นระยะระยะนะครับเสียงปืนดังขึ้นหลายสิบนัดด้วยกันนะครับตอนแรกตำรวจเนี่ยมีการใช้ถังน้ำแล้วก็บันไดนะครับปีนขึ้นไปที่ชั้น2ของบ้านที่เป็นอาคารทาวน์เฮาส์ใกล้เคียงนะครับจากนั้น ตรวจสอบ สถานการณ์ต่างๆประเมินสถานการณ์ต่างๆถัดจากนั้นอีก10นาทีนะครับตำรวจก็มีการเดินขึ้นบริเวณระเบียงด้านหลังของทาวน์เฮาส์นี่แหละฮะคุณผู้ชมขึ้นไปที่จุดที่เป็นบ้านของสารวัตรที่เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะครับจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นประมาณ5นัด และตำรวจก็เข้าไป ด้านในบริเวณชั้น2ผ่านบานเกล็ดนะครับแล้วก็จากนั้นก็มีการเสียงปืนเนี่ยดังขึ้น คาดว่าน่าจะเป็นเสียงปืนที่ดังที่เกิดจากการประทะกันของตำรวจกับสารวัตรคนดังกล่าวนะครับคุณผู้ชมและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับในพื้นที่นี้มีการเคลียร์พื้นที่กันเกิดขึ้นและมีรถของเจ้าหน้าที่นะครับพา บุคคลหนึ่งไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งเพิ่งจะออกเดินทางไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตามรายงานนะครับว่ารายงานกระแสแรกบอกว่าตำรวจถูกยิงได้รับบาดเจ็บแต่จากการตรวจสอบของตำรวจนะครับตำรวจบอกว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บคนที่ได้รับบาดเจ็บน่าจะเป็นผู้ที่เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดของเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับปฏิบัติการครั้งนี้รวมแล้วเกือบ 25 ชั่วโมงตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเข้าไปเคลียร์พื้นที่ภายในทาวน์เฮาส์หลังดังกล่าวนะครับติดตามข่าวช่องวันกับสถานการณ์ด่วนๆแบบนี้ครับ
คุณค่ะพี่หนุ่มคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราเห็นภาพรถพยาบาลเปิดสัญญาณฉุกเฉินและวิ่งออกจากซอยนี้ไปแล้วนะคะณตอนนี้ยังไม่ยืนยันว่าเป็นใครแต่คาดว่าเป็นตัวผู้ก่อเหตุที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้